แจ้งคืนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่งคืนกรมบัญชีกลาง หรือกระทรวงการคลัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสาร ความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ล่าสุดนะครับ แหล่งข่าวให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ส่งกลับคืน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เข้ากรมบัญชีกลาง หรือกระทรวงการคลัง ซึ่งบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่าจะมีอายุได้แค่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมได้ภายในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าเตรียมความพร้อมในการเปิดให้ลงทะเบียน บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอเข้าครม.เพื่อพิจารณาพร้อมกับประกาศให้ประชาชนได้รับทราบเร็วๆนี้ กระทรวงการคลังยืนยัน ใช้ข้อมูลรายได้เป็นครอบครัวแทนการพิจารณารายได้เป็นรายบุคคล และยืนยันว่ารายเก่าและรายใหม่ต้องลงทะเบียนโดยใช้กฎเกณฑ์ใหม่เท่านั้น สำหรับปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ สำหรับระยะเวลาในการลงทะเบียนภายใน สามสิบ วัน ระยะเวลาพิจารณาพร้อมประกาศผลผู้มีสิทธิ์ได้ภายใน สามสิบ วันเช่นกัน บัตรเก่าผู้ที่มีสิทธิ์บัตรเดิมจะหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ บัตรใหม่ผู้ที่มีสิทธิ์ในรอบใหม่จะเริ่มให้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ปีงบประมาณถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เสียสิทธิ์หรือผู้ที่ถือบัตรเก่าจำเป็นต้องคืนบัตรให้กับกระทรวงการคลัง โดยคืนได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย ซึ่งอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการเก็บคืนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าจะเป็นอย่างไร และเก็บคืนเมื่อไหร่ช่วงวันเวลาไหน หากทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ข่าวที่อัปเดต จะมาทำการอัปเดตแจ้งให้ทราบทันที หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ